สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม KurtzPel นะครับ อ่า ถ้าออกเสียงผิดหรืออ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเกมฟรีใน Steam นะ เป็นเกมที่ เอ่อ ผมว่าน่าสนใจดีนะ ภาพมันดูน่าเล่นดี ก็งั้นก็เลยกะว่าจะมาลองเล่นกันดูสักหน่อย อ่า เราก็เข้าไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ ไปลุยกันเลย อ่ะไป อ่า นี่เป็นหน้าสร้างตัวละครนะ ไม่แน่ใจว่าจะสร้างเพิ่มได้หรือเปล่านะ แต่ของผมก็ อ่า มันมีให้สร้างตัวเดียว แต่มีเลขหนึ่งอยู่ น่าจะสร้างเพิ่มได้นะ อาจจะต้องใช้ไอเทมหรือเปล่า อ่า ไป เราเริ่มเกมกันเลย สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมปรับเป็นจอเล็กนะ สำหรับคนที่มาเล่นแล้วปรับเป็นจอใหญ่ อาจจะได้ภาพที่ดีกว่านี้นะครับ ก็เรามาเล่นกันดูนะ อ่า สวัสดีครับ แล้วก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะ นี่ภาพเป็นไง น่าเล่นไหม ผมว่าน่าเล่นดีนะ อ่า ซึ่งเข้ามาตอนแรกมันจะมี อ่า ของให้ในตู้จดหมายก็มารับด้วยนะ อ่า นี่ผมยังไม่รับแล้วกัน อ่า แล้วตรงมุมบนเนี่ย เนี่ย กิจกรรมมันก็จะมีแจกของแบบ ล็อกอินอะไรเงี้ยหลายวัน ทั้งสองอันเลยนะ มีทั้งสองอันเลย อ่า พอเก็บของ พอแบบรับของอะไรเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็กด กดตัว M เขาจะให้กดตัว M แล้วเข้าไปในด่านเลย แต่ว่าผมจะให้มาดูอันนี้ก่อนละกัน กดตัว K ก็อันนี้จะเป็นดาบใหญ่นะ อ่า และนี่เป็นเวท ส่วนอันนี้เป็นธนู อ่า นี่เป็นดาบคู่ อันนี้เป็นหมัด อันนี้เป็นค้อน แล้วอันนี้ก็แบบ อืม จะว่าไงดีอะ ออกแนวเป็นปืนแล้วมั้ง อ่า เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย อ่า ซึ่งอันสุดท้ายเป็นเคียวนะ เคียวนี่ก็โอเคอยู่นะ อ่า ตอนนี้ผมมีสองสาย เราสามารถกดแท็บได้ อ่า ตอนนี้เป็นดาบคู่ กดแท็บปุ๊บ อ่า จะเปลี่ยนเป็นเคียว เราสามารถตั้งได้โดยการกดตัว P แล้วก็นี่ คาม่าหลักกับคาม่ารอง แล้วก็กดคลิกไปแล้วก็เลือกได้ อ่า อย่างเช่นธนู อ่า เดี๋ยวผมใช้เป็นดาบคู่แล้วกัน อ่า ดาบคู่กับเคียวเนาะ แล้วก็ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรากดตัว M แล้วก็ อ่า มันจะมีด่านเพียงด่านเดียวนะ สำหรับผู้เล่นที่มาเล่นใหม่ แล้วก็ทำกดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันจะกลายเป็นอย่างนี้ อ่า พอกลายเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันจะมีให้เลือกข้างบนเห็นไหม มี monster ที่เป็นบอสอะไรพวกนี้ แล้วก็ไอเราสามารถสร้างห้องเองได้เป็น deathmatch ชิงธงตี อ่า ชิงคิตตันอะไรอย่างเงี้ย อ่า งั้นเราจะมาเริ่มอันนี้ก่อนเนาะ นี่ อ่า ผมเข้าไปเลยแล้วกัน ดูดิ ภาพน่าเล่นดีนะ นี่มีนั่งเก้าอี้ด้วย อ่า มาละ ซึ่งสามารถ อ่า ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราสามารถเลือก เลือกสายได้ตรงนี้ อ่า พอเราพร้อมแล้วเราก็กดพร้อม อ่า นี่มีฉากเปิดตัวให้ด้วย นี่โคตรเท่ อันนี้เขานี่เขาแจกมานะ อ่า เราจะ อ่า แล้วก็มันจะมี combo บอกเห็นไหมข้างบนอ่ะ มันจะมี combo บอกว่าเออโจมตีพื้นฐานอะไรยังไง โอ้โห โอ้โห ดาบใหญ่นี่มันตีไกลอ่ะ เราต้องใช้ทีเผลอเข้าไปของเรามาสั้นกว่าเห็นไหม อ่า ซึ่งผมจะกดแท็บแล้วเปลี่ยนเป็นเคี้ยวก่อนแล้วกัน โอ้ ติดกำแพงอ่ะ โอ้โห นี่ขนาดมันโดนตีอยู่นะเนี่ย ลุกขึ้นมา นี่ นี่ นี่คือ combo จากการกดล้วนๆเลยนะ ไม่ได้แบบเรียน skill อะไรมา skill ที่เขาให้มาก็มีตัว E อย่างนี้ อ้าว โดนขัดอีก อ่า เอาตัว R ก่อน ตัว R ก็เป็นฟันทีเดียว แล้วก็ตัว F ก็อย่างนี้ อันนี้คือกระโดดแล้วตีนะ กระโดดแล้วคลิก คลิกรัวๆ คลิกตีรัวๆ จะกลายเป็นอย่างนี้ อ่า อย่างเท่ คือส่วนใหญ่ skill เกมนี้เนี่ยจะเป็นแบบแนวให้กดอ่ะ อ่า เห็นปะ เห็นตรงมุมจอไหม จะมีบอกว่า อ่า กดเนี่ย กระโดดแล้ว W สองครั้งเป็นการพุ่งอะไรเงี้ย มันก็จะสอนเรา อ่า นี่ตัว E อ่า นี่ผมเลือกเป็นเคียวนี่ตัว F อ่า แล้ว อ่า กด Q เนี่ยคือไม้ตายนะ เป็นไม้ตายแต่เราต้องรอให้เต็มด้วย ผมจะตัว F เปิดไว้ก่อนแล้วกัน รอเขาลุก อ่า เนี่ยมันจะมีเบรกด้วย ซึ่งมัน combo ได้ระหว่างกดคลิกซ้ายคลิกขวานะ โอ้โห อ่า กด shift กด shift เป็นการ โอ้โห shift มา กด shift เป็นการ dash นะ นี่ชอบท่านี้มาก โอ้โห โคตรเท่ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นเคียวดูแล้วกันนะ เปลี่ยนบ้าง กด เอ้ย ยังไม่ได้นี่หว่า เคียวนี่จะพิเศษหน่อยที่กดกระโดดปุ๊บจะเป็นปีก W สองครั้งจะเป็นพุ่ง ตัว F นี่เป็นการใช้โซ่จับ ตัว E นี่หวดยับอะ อ่า เรามี stamina ด้วยนะ หลอดสีส้มด้านล่างเห็นไหม stamina หลอดสีฟ้าเป็นหลอดใช้ skill อ่า ตัว R เป็นปล่อย demon demon ออกมาช่วยฟัน อ่า เรากดนี้ก็ได้ combo แล้วก็ได้ demon ก็ออกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะออกมาแค่ฮิตเดียวเห็นไหมตีฮิตเดียว อ่า stamina หมดอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวจบนี้เราไปลุยด่านบอสกันแล้วกัน โอ้โห พลาด อ่า demon ไป อ่า ผมอยากให้เห็น ulti เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา นี่มา โอ้ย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  อ่า ยิ่งเรา combo ได้ดีเนี่ย ยิ่งเราเก่ง combo เนี่ย เห็นปะ เนี่ย มันจะ combo ได้จน stamina หมดเลยอะ แล้วยังมี orb อาวุธอะไรอีกนะ ที่แบบฟื้น stamina จะ stamina น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำ orb ชุดได้ โอ้โห อ่า ulti มาแล้ว แต่เดี๋ยวขอหาโอกาสนะ ปล่อยเขาชาร์จไปก่อน เฮ้ย ชาร์จแล้ววิ่งใส่กูด้วย โอ้โห อ่า นี่ ulti ของเคียว อืม เราสามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าต้องรอเลเวลหน่อย นี่ โอเค แล้วก็กด exit เพื่อออก อ่ะ ก็กดไป อ่า นี่ เรากลับเข้ามาในเมืองละ อ่า ซึ่งก็คือ skill เนี่ย กดตัว K ดูได้ แต่อย่างที่บอก อย่างเช่นผมเล่นดาบคู่ก็ พอเลเวลสองเห็นไหม เราก็จะได้ skill ใหม่มาแถวหนึ่ง เลเวลสามก็แถวหนึ่ง โดยการนี่ เอ พี เอ พี ได้จาก อ่า ก็เหมือนเราเล่นเมื่อกี้ อ่า นี่ เอ พี สองร้อย ซี พี ก็เป็นตัง อ่า ดี พี นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมต้องลองดูอีกสักหน่อย อ่า ด่านนี้จะเป็นต่อสู้แบบสามต่อสาม อ่า นี่หนึ่งหนึ่ง อันนี้ อ่า นี่สามต่อสาม อันนี้ผมยังเข้าไม่ได้นะ มันเป็นสี่คนอ่ะ มันต้องแรง B ซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรม Survival คือมีคนสิบคนในด่าน อ่า ตัวใครตัวมัน พูดง่ายคือเราเอาชีวิตรอด ส่วนอันนี้เป็นบอส อ่า อันนี้เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าผู้เล่นสามคนกับบอสตัวหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ผู้เล่นสี่บอสตัวหนึ่ง ส่วนอันนี้มันจะเปลี่ยนนะตอนช่วงกลางวันที่ผมมาเล่นเนี่ย มันจะเป็นบอสมังกร แต่นี่เปลี่ยนละ ต้อง อ่า ใช้คาม่าเลเวลสาม แต่ขอรอยังเลเวลหนึ่ง อ่า อ่ะ เราไปด่านนี้แล้วกัน เป็นบอสแบบสามคน อ่ะ ไป เราไปเจอกันในด่านอะไรแล้วกันนะครับ อ่า ก็เข้ามาละ โหลด โหลดตอนเข้านานไปนิดนึง เพราะมันอาจจะโหลด Data อะไรพวกนี้ อ่า เรียบร้อย ใส่ดีครับ มีบอสไหม ลุมโซมแล้ว เฮ้ย หลบ ต้องหลบ skill นะ อ่า บางตัวนี่ skill แบบแรงโคตรเลยอะ แบบแรงโคตรบอสเนี่ย โอ้ stamina ว่าตัวเนี้ย ต้องระวัง stamina ด้วย อันตราย อันตราย อ่า นี่เวท ดูเวทดิ พลังขึ้นเต่า อ่า ไป เดวิล ต้องระวัง stamina ด้วยนะ อ่า เพราะตอนนี้เรายังเพิ่งเริ่มเล่นไง มัน อ่า พวกออฟ ออฟฟื้นฟู stamina อะไรอย่างงี้ มัน มันยังน้อยอยู่ เฮ้ย อันนี้ต้องหลบ อันนี้ต้องหลบ อือหือ ไปเดวิล เฮ้ย หลบ หลบ โอ้โห มันโดนสวนร่วงก่อนวะ อ่า อันนี้อาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นของเริ่มต้น มันเป็นของแบบคาม่าเลเวลหนึ่งอะไรเงี้ย อ้าว โอ้ stamina หมดอีกแล้ว อ่ะ เราจะชนะได้ไม่ยาก อ้าว วาร์ปลงเนี่ย เฮ้ย หลบ อ่า ฟัน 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 เอาเขียวเกี่ยวหน้ามัน เกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้า เอาเขียวเกี่ยว เกี่ยว อ่า ถ้าถ้า stamina ยังไม่หมด แล้วก็ อ่า อย่างนี้ไง stamina ไม่หมด เราก็จะกระเด็นอย่างนี้ เราจะปิดฉากเท่ๆ ไอ้ stamina มาหมดหน้าบอสทำไมเนี่ย นี่ไง โหปิดฉากด้วยไง อ่า แล้วพอจบก็จะมีนี่เป็นฉากจบให้ แล้วก็ กด exit ออกมาก็มันก็จะมีบอกว่า อ่า การขัดขวางอะไรอย่างเงี้ย ความเสียหายเท่าไหร่ ตายเท่าไหร่ เวลาที่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็จะได้เห็นไหมเนี่ย เอ พี เนี่ยพอเต็มปุ๊บ เราจะ level up เราจะได้ skill แถว แถวที่สอง แล้วก็ item ตังอะไรพวกนี้ อ่า เราก็กดออกแล้วกัน อ่า ก็เข้ามาในเมืองละ อ่า งั้นเราจะพาไปลุยบอสอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะ อ่า เป็นบอสแบบตะลุยสี่คน นี่ เดี๋ยวจะให้ดูรูปรูปร่างหน้าตาของบอสก่อนแล้วกัน อ่า รอบนี้เป็นบอส golem นะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ golem มันมีหลายตัวเลย อ่ะ ผมจะ อยากเปลี่ยนเคียวออกเป็นอาวุธตีไกลอ่ะ แต่ว่า เอาอย่างนี้ไปแล้วกัน เพราะอยากเก็บเลเวลเคียวด้วย อ่า สตาร์ทแล้วถอยเลยด่วน นี่มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ ดูดิ แล้วไม่ว่า อ่า ทำไมผมเลือดหายไปไหนวะเนี่ย มาปุ๊บเลือดหายเลยเหรอ อ่า เราก็หลอยระยะไกลเอา เพราะว่าถ้ามัน มันใกล้ตายหรือมันตายเนี่ยแหละ มันจะระเบิดตัวเองด้วย มันมีกลิ้งใส่ด้วยนะ อยู่ไกลๆก็มันกลิ้งใส่ได้ ต้องระวังมันระเบิดนะระเบิดแรงมากโดนทีนิด มือเสร็จอ่ะผมมันตีได้แล้วกัน โฉบลงมา ของธนูเนี่ยอันติ เท่มากเอ้ยทำไมผมนิ่งไปวะ อ๋อโดนไอ้นี่โดน แบบ เบรกไว้อะไรเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันระเบิด อ่าเห็นว่าเนี่ยนอนนิ่งแน่นิ่ง <laughs> นี่นอนแน่นิ่งไปเลย <laughs> นี่แหละถึงได้บอกว่าต้องตีไกลเพราะพอมันระเบิดนี่หน้าหงายเลยเนี่ย <laughs> กระเด็นมานี่เลยเมื่อกี้อยู่นู่น อ่าพอมันจะระเบิดตัวมันจะเป็นแสงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีนะกดนี่ทัน โอ้โหเออเอาดิเอาดิ โฉบอะโฉบอะโฉบอะ เออ โอ้ stamina หมดที่จะมาหมดตอนมันจะระเบิดนะตาย อ่าน่าจะจบแล้วมั้ง อ่า stamina หมดขอพิชาดิอ้าวยังไม่จบโอ้โหคนนู้นไปตายอยู่ ไปเลยเดวิล มันจะตายแล้วเออให้ตายไปคืนชีพไปเพื่อน เราขอปิดฉากได้ปะ เราขอใช้เคียวปิดฉากเลยแล้วกัน อ่า เรียบร้อยอ่าโอ้โหดูแต่ละคนแต่งตัวดิ อย่างเท่ธนูอะไรด้วยธนูนี่แพงมากเลยนะในตลาดอะ แล้วเราใช้ตอนแรกทำออฟได้อ่าก็เหมือนกันจะมีบอกว่า เอ่อการขัดขวางเท่าไหร่โอ้โหผมพันกว่าเลยอ่ะนี่ความเสียหายล้านกว่าครับ ผมสี่แสน ในการตายอ่าก็มีบอกได้นี่ร้อยได้ตังค์ร้อยหนึ่งด้วยแล้วก็ หินเดียวมาสุ่ม option อ่าเอาละครับแล้วก็ อ่าไปลุยอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะเป็นด่าน Survival มันเปิดพอดีเลย อ่าสามารถเข้าได้เนี่ยจะมีเวลากำหนดนะแล้วก็พอเวลาหมดเนี่ยจะต้องรอประมาณสามสิบนาที ประมาณสามสิบนาทีหรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งอะ แต่ผมว่าน่าจะประมาณสามสิบนาทีแหละ อ่ะเราไปลองดูกันเลย ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าด่าน Survival เนี่ยมันยังไงอ่ะมันไม่ได้จัดจัดแบบระดับไว้นะ คือผมคาม่าหนึ่งเนี่ยอาจจะไปเจอคาม่าห้าแบบพวกแรงแรงสูงกว่านี้หลายแรงอะไรเงี้ย อ่าเราก็สามารถไปเจอได้หมดเลย มันไม่แบบไม่ได้จำกัดเอาไว้ว่า เออแรง E ก็ต้องเจอแรง E อะไรอย่างนี้อาจจะไปเจอแรง A แรง S อะไรอย่างนี้ก็ได้ อ่า ซึ่งเราต้องเอาตัวรอดเอาให้ได้ อ่า นี่ก็รอ เดี๋ยวผมตัดไปเจอในเกมเลยแล้วกันนะครับ อ่า มาเข้ามาในด่านกันละ Survival อ้าว รอบนี้มีอยู่เก้าคนเองอะ ปกติแล้วจะมีสิบนะ อ่า เราเนียนดูดบัฟก่อน เราสามารถหาบัฟได้มีหลายแบบนะ จากในในเนี้ย อ่า หลังจากได้บัฟปุ๊บ แล้วก็วิ่งใส่มันเลย แต่นี่เป็นเคียวนะ ระวังด้วย อ่า เราสำรวจด่านก่อนแล้วกัน ด่านนี้ก็มันจะมีเหมือนแบบ อ่า เป็นวงล้อมรอบนะ เนี่ย เป็นอาณาเขตอย่างเงี้ยล้อมรอบ คือพอหมดเวลาข้างบนเห็นไหม ยี่สิบวิ ยี่สิบสองวิอ่ะ มันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆให้เรามาสู้กัน อ่า เอ้ย สวยอยู่นะด่านนะ ด่านนี้ยังไม่เคยเจอเลย อ่ะ ไปเจอกันเองเลยไป ตรงนู้น ว่าทำไมเขาวิ่งไปไหนกันวะ ทำไมเขาไม่สู้กันนะ หนึ่ง เอ้ย มันมาแล้วเหี้ย อุ้ย มีคนมา มีคนมา อุ้ย วงบีบ วงบีบ ไอ้ต่อยไป วงบีบ โอ้โห บีบแรงด้วย เอ้ย อุ้ย เลื่อนรถว่ะ ไอ้เหี้ย เออ สักทีเถอะ โอ้โห เข้าไปโดนทำเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อ ตีกูไปด้วย อ่า อยู่กันเยอะๆอย่างนี้ เอาไป เฮ้ย กูจะตายแล้ว อะไรมายืนแล้วเสียบไส้แตกไปเลย ไปละ มายืนใช้ธนูเล็งยิงอยู่เมื่อกี้ มานี่ มาเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย โอ้โห สแตมิน่า เอ้ย ไม่ใช่ โดน โดนขัดขาให้วิ่งช้า เราเนียนแอบตรงนี้ก่อนได้ปะ เนียนก่อน <laughs> เนียน ไอ้ปล่อยแม่งยิงไปก่อน ดูดิ โอ้โห ดูของเขาดิ แม่งเขาใส่ชุดมาเต็มอ่ะ ดูดิ แล้วดูเราดิ แม่งชุดเริ่มต้นเนี่ย เฮ้ย มึงอย่ามาเห็นกูดิ ลุกมา ลุกมาอีหนู อื้อหือ อื้อหือ ชิบหายแล้วเขาเปิดไอ้นี่ เรียบร้อย เอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนอะไร เฮ้ย ฆ่าได้พอดีแล้วโดนอะไรตายวะ เฮ้ย ไม่ดิ โดน last shot ตายด้วย คือตัวเมื่อกี้มันก็มีคนมาฆ่าตายไปพร้อมกับผมเลย โอ้โหเฮ้ย นึกว่าฆ่าได้แล้ว โดนเหมาคู่เลย แม่งโดน โดนซิลคู่เลยไง อ่า เรามาดูคนอื่นกันบ้าง ดูครับ ดูชุดเขา ดู มี มีหาง มีลูกแก้วอะไรเต็มไปหมด ดู อื้อหือ เหลือกี่คนเนี่ย สามคน เนี่ย ดู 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 อันนี้จัดเต็มสุดแล้วชุด ดูดิ อือหือ เฮ้ย skill อะไรวะ อ๋อ skill ค้อนเหรอ โอ้ย พุ่งอย่างนี้เลย โอ้โห อือหือ แบบพุ่งพื้นด้วย โอ้โห เคียวทำอะไรไม่ได้เลย ดูดิ ขนาดเคียวใช้ skill อยู่ก็โดนสวนได้ โอ้โห เปลี่ยนเป็นธนูยิงสอยอากาศเรียบร้อยไปแล้ว เหลือสองคนครับ ไงต่อ อ่า วิ่งมาแล้ว อาจ้าเอ๋กันแล้ว โดนเคียวเล่นก่อน แก้ทางยังไง อันติ อันติเหรอ ไม่ใช่ ฮิวเหรอ น่าจะเป็นการฮิวนะ อ่า อีกฝั่งแอบละ นี่มาหลอย หลอยแล้วไงต่อ บินมา โอ้โห หวดไม่โดนเลย อ้าว ตัวเองโดนเองอ่ะ จะช่วยยังไงดูของ ดูชุดก็ดี ของมันน่าจะเยอะแล้วอ่ะ น่าจะแบบผู้เล่นแบบ แรงสูงแล้วอ่ะ อือหือ โน โอ้โห แล้วก็ได้อยู่นะ นี่ก็ถือว่าสูสีอยู่นะ โอ้โห โดนอันติเข้าไปเกือบตาย โอ้โห อันติเคียว ยังไงต่อครับ เขาจะแก้ทางยังไง เปิดอันติแล้วครับ ทุบไปเรียบร้อยครับ ไม่โดนครับ โอ้โห อาจจะมาดูด จะมาดูด ยอมให้ดูดไหม อ้าว ยอมให้ดูดด้วย โอ้ย ไม่ได้ยอมให้ดูดดี มาในนี่มันมีค้อนตั้งอยู่เมื่อกี้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ยังไม่โดน ยังไม่โดน อ่า ฝั่งเคียวจะแก้ตะเกมยังไง อ้าว โดนพุ่งใส่ นี่ก็หวดกันเข้าไป อ่า เคียว เคียวโดนขัดขาครับ วิ่งช้า อ่า เรียบร้อย ดูชุดเขา โอ้โห ไอ้แรงเฮสด้วยนะ ดูดิ <laughs> เฮ้ย จะพูดติดติดขัดเลยทีนี้ ตกใจอะไร อ่า ผมได้อันดับที่สี่ โอเค ก็โหมด Survival ก็ประมาณนี้นะ อ่า แต่ว่าสมมติว่าคนที่ได้ลำดับเก้าอะไรเงี้ย อันดับ อันดับเก้าเนี่ย อ่า ตังกับ เอ พี เอ่อ ซี พี กับ เอ พี เนี่ย อาจจะไม่ได้เท่านี้นะ อาจจะได้ห้าสิบบ้างอะไรบ้าง มันจะลดไปตามลำดับอะไรประมาณนั้น อ่า โอเค งั้นเรากดกลับเลย อ่าเอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็ไว้มาลองเล่นกันดูนะครับ ก็สนุกมากนะ อาจจะมีด่านเพิ่มมาตอนเรา rank up ก็ได้ อ่าโอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ